ครับผมตอนนี้ผมได้เดินมาถึง จุดที่ผมเคยสำรวจว่ามันมีนกอันจาบคาเล็ก ครับบริเวณนี้นะฮะผมเคยสำรวจว่ามันมีนกจาบคาเล็ก เป็นฝูงมาอาศัยอยู่ใน ปีแล้วนะฮะ ฝูงใหญ่เลยทีเดียวครับ ตอนนี้ผมก็ เดินตามเสียงนกจาบคาเล็ก ในคลิปก่อนหน้านี้มาถึงจุดนี้ปรากฏว่ามันแบบมีวี่แววของนกจาบคาเล็กอยู่แถวนี้เลยนะฮะ ก็จะมีนก บางชนิดหากินอยู่แถวนี้นะฮะ บริเวณนี้ ด้านหน้าผมนี่จะเป็นปลาไข่นะฮะ ปลาไข่บึงบัว ส่วนถนน กองเส้นทางที่เป็น เส้นทางดินตรงนี้ ก็จะเป็นทิศทางที่ผมเดินมาจากคลองไส้ไก่ตะกี้ จนมาถึงคลองแหมเส้นหนึ่งนะเนี่ยเส้นนี้ฮะ ก็จะมีดินที่ถม ขั้นคลองไว้นะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองที่ถูกกักไว้แล้วก็มีปลาบัวอยู่ตอนนี้บัวก็เริ่มแห้งไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดิน จากตรงนี้นะฮะอ้อมไป ทางหมู่บ้านสันสลีนะฮะ ผ่านบ้านสันกำแพงไปบ้านสันสลี ก็ลองสำรวจดูครับว่าผมจะเจอ จับขาเล็กหรือเปล่านะฮะ คือนกจับขาเล็กนี่เป็นนกที่สีสันสวยงามครับแล้วก็เสียงฮ้องมันไพเราะเลยทีเดียวครับผมถ้าอยู่กันเป็นฝูงนี่ งามครับ เดี๋ยว อาจจะเจอนกชนิดอื่นเพิ่มตัวนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดิน เนี่ยมันมีหลายชนิดมากครับนกที่อยู่ในหนองฮะ คือ เขาสำรวจเก็บข้อมูลจะได้ก็ถึงเก็บแบบหมดครับมันจะมีเรื่อยๆครับเพราะว่าพื้นที่ของหนองเล็งทรายนี่มันจะเป็นพื้นที่ที่เข้าถึงยากมากครับ ถ้าจะเดินเข้าไปทางในสำรวจทางในถ้าเป็นน้ำ มีหน้ามีน้ำก็ต้องใจเรือครับพอเรือแหวกเข้าไปนี่นกก็ตื่นหมดครับ ถ้าเป็นหน้าแล้ง ถ้า น้ำแห้ง ก็ดินบางส่วนก็เป็นแห้งแบบโคลนๆเดินยากครับ เรือเข้าผมได้เดินก็เดินยากนะฮะ ก็ ถ้าจะได้ใครสนใจอยากจะมา ชมนกในบรรยากาศของหนองเล็งทรายเจ้านี่ก็ เชิญได้นะครับผม มีนกให้ดูได้ดูตลอดทั้งปีครับโดยเฉพาะหน้าหนาวจะเป็นช่วงนกอพยพ ก่อนหน้านี้ก็มีนกลงมาเยอะอยู่ครับหลายๆชนิดเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะเดิน สำรวจเส้นทางนี้ไปต่อนะฮะว่าจะเจอนกอย่างพ่องนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผม